ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามชมในช่วงที่สองนะครับเป็นเรื่องของการเตรียม หน่อกล้วยนะครับ พันธุ์ที่เป็นกล้วยด่างที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีลูกค้าได้สั่งออเดอร์มาแล้วนะครับทางคุณโสภาก็จะมาพูดคุยให้ความรู้กับทุกท่านว่าเออ จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรที่จะทำให้เกิด การซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสำหรับผู้นิยมกล้วยด่างต่างๆนะครับขอเชิญคุณโสภาหมื่นแก้วครับได้อธิบายขั้นตอนเล็กน้อยกับ เรื่องของการเตรียม จำหน่ายครับผมเชิญครับ
อันนี้สำหรับกล้วยแดงอินโดที่นี่ ก็จะเอาไปอบรากก่อนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการอบ
อืมพอครับ
คือคือแยกออกมาจากต้นแม่เสร็จก็มาล้างน้ำ ใส่น้ำยา
ขอโทษครับทั้งสามต้นสามหน่อนี่เป็นพันธุ์
แดงอินโด
ทั้งหมดเลยนะ
แดงอินโดทั้งหมด
ยังอินโดทั้งหมดเลยโอ้ครับ
ค่ะ ก็จะอบรากก่อน พออบรากสักอาทิตย์หนึ่งรากลูรากเริ่มเดินก็จะเอามาชำ แยกชำแบบนี้ ถ้าหลอดใหม่มาแบบนี้แสดงว่ารากเดินแล้ว
อืม
เราจะสังเกตที่ราก
อ๋อถ้าถ้ามีการแตกหน่อมา
ใช่ค่ะ แหลกแตกใบใหม่มา อันนี้คือระบบรากเดินแล้ว
ครับแตกใบใหม่มาอ่าครับ
แต่ถ้าเกิดต้นไหนที่มันนิ่งๆ เราก็ต้องดูแล้วแหละว่ามันผิดปกติที่ขั้นตอนไหน เรื่องปุ๋ยเรื่องดินหรือว่าเรื่องอะไร แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ขี้วัวหมัก
เอ่อ
ปุ๋ยหมักอย่างเดียว
พอดี เมื่อกี้พูดพูดว่าจะต้องดูดูยังไงครับว่ามันจะมันจะไม่ขึ้นหรือมันจะไม่งามมันจะไม่งอกเลย
ดูที่ใบ ใบล่าสุด
ถ้าไม่ขึ้นมา
ถ้าถ้ามันนิ่งๆ ไม่ไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหา
อยู่ที่
อยู่ที่ราก
ที่รากมันนะ
ค่ะ
อ๋อเราจะแก้
เพราะกล้วยนี่สำคัญอยู่ที่รากก็รื้อขึ้นมาล้างแล้วก็
จะ ต้องรื้อนะ
อบรากใหม่
อ๋อ ครับก็คงจะเป็นขั้นตอนการอบรากใช่ไหมครับ
อบราก
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ รูปร่างหน้าตานะครับของการอบราก
มีอีกสองต้น
กล้วยสายพันธุ์แดงอินโดนะครับในกรณีที่ ไม่ ลักษณะของการแตกยอดเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นปกติ นะครับผู้ที่ทำการเพาะนะครับคุณโสภาก็สังเกตแล้วก็ ต้องมาทำการอบรากด้วยวิธีการแบบนี้นะครับที่ผมเห็นแบบผู้ไม่ค่อยชำนาญเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการใส่ภาชนะนะครับเดี๋ยวต้องให้คุณโสภาได้อธิบายว่า ใส่อย่างไร จะใช้เวลากี่วันนะครับขอเชิญครับผม
อันนี้ ต้องดูเลยค่ะ ต้องดูว่าถ้าหลอดใหม่มานี่ แสดงว่าเริ่มรากเริ่มเดินแล้ว แต่ถ้ามือใหม่ก็จะดู เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราใส่กระถางที่มันโปร่งแสงมันมองเห็นอยู่ ก็จะดูว่ารากมันเดินหรือยัง
อืม
แต่
อ๋อต้องต้องใส่ที่มันโปร่งแสงนะ
ใช่ค่ะอันนี้สำหรับมือใหม่
อืมได้เห็น อ๋อ
<coughs> แต่ว่าสำหรับหนูนี่คือดูหลอด
อืม
ถ้าหลอดใหม่มาแสดงว่ารากเริ่มเดิน
หน่อ ยอดอ่อนเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะ ยอดอ่อนค่ะ อันนี้เป็น เป็นต้นที่เอาไปชำในกระถางแล้วมีปัญหาแล้วก็รื้อขึ้นมาอบรากใหม่
อืม
ส่วนต้นที่แยกแล้วออกจากต้นแม่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะแก้ไขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ที่มีปัญหาจากนั้นมาไว้ตรงนี้
เออ ถ้าโคนถ้าโคนมันยังมีอยู่
ที่มันไม่แตกไม่แตกยอดออก
ยังมีใจอยู่มันก็เหลือ มันก็รอดค่ะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีใจถ้าถ้าใจมันโดนฝานออกไปเยอะมันก็จะไม่เหลือ เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อการแตกใบของมันนี่ มันจะขึ้นอยู่กับใจ ใจอยู่ใต้โคนมันนะอยู่ในโคนมัน
แกนลำต้น
แกนลำต้นค่ะนั่นแหละ
อืม
อันนี้จะเป็นการแก้อาการ
ครับ
แต่ว่าอีกอันนึงจะเป็นแยกออกจากต้นแม่ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นแยกออกจากต้นแม่ค่ะ เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ มันทำโรงเรือนยังไม่เสร็จก็เลย หลบๆซ่อนๆไว้ก่อน
นะหนึ่งสามนะ
อันนี้จะเป็นต้นละสามแสนค่ะ อันนี้แยกออกจากต้นแม่มาแล้วก็อบราก
อันนี้
อันนี้วิธีการอบราก
อันนี้คือเท่านี้คือสามแสน
ใช่ค่ะ ส่วนต้นนี้สี่แสน
ครับ ท่านผู้ชมครับสามแสนสองต้นก็คือเออ
อันนี้สี่แสน
สี่แสนสองต้นก็คือเจ็ดแสนครับท่านครับ
เจ็ดแสน
ครับ
จะใช้วิธีอบแบบนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดมือใหม่เขาก็จะดูที่ตรงนี้ว่ามีรากโผล่มาหรือยัง แต่ถ้าเป็นหนูก็จะดูหลอดใหม่
เอ่อโทษครับกี่วันครับอย่างนี้เก็บไว้
อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ใส่ถุงพลาสติกไว้หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
เพื่อให้มันคายน้ำให้อุณหภูมิมัน
เอ่อ อันนี้ลดการคายน้ำใบมันจะไม่เหี่ยว
ครับ
เราจะไม่ต้องตัดทิ้งแม้แต่ใบเดียว ตอนที่เราไปแยกชำ
แล้วก็ อุณหภูมิจะร้อนขึ้น
มันก็จะ
อบ
อยู่ในนี้ค่ะ เหมือนความ
คล้ายๆเป็นเป็นตู้อบนะ
ตู้อบ ใช้แทนตู้อบนั่นแหละค่ะแต่หนูไม่มีตู้อบ
อืม ไม่ต้องรดน้ำด้วยเพราะว่าไอ้น้ำก็อยู่ในนี้หมดเลย
ไม่ ใช่ค่ะแต่ว่าวัสดุที่ชำนี่ต้อง
อ๋อ
ต้องบิดให้แห้งที่สุด เพราะถ้าไม่แห้งมันก็จะรากเน่าเลย
นี่คือขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวผสมทราย ทรายก่อสร้าง
โอ้ คล้ายๆวัสดุชำบ้านเราธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะ แต่ว่าต้องทำให้มันแห้ง
อืม มันจะมีเชื้อราเกิดขึ้นไหมครับแบคทีเรียเชื้อราอะไร
มีค่ะ
ในนี้
มีถ้าเกิดว่าเราขุยมะพร้าวมันไม่แห้งแล้วเราไม่แช่น้ำล้างก่อน
อืมครับ
ขุยมะพร้าวเนี่ยต้องแช่น้ำอย่างต่ำก็สามวันขึ้นไป แล้วก็บิดเอาน้ำออกแล้วก็ล้างแล้วก็บิด
ครับ
ให้มันแห้งแบบสนิทที่สุดนะคะ แล้วก็ผสมกับทรายก่อสร้าง
อ๋อ
แล้วก็มากดให้มันแน่นนิดนึง
พอครบเจ็ดวันแล้วเราก็เปิด ปากถุงหรือยังไงครับ
โดยประมาณเจ็ดวันค่ะ แต่ว่าถ้าดูก็คือหลอดใหม่มา หลอดใหม่มาแสดงว่ารากเดินก็เปิดปากออก เปิดปากออกก็เอาไปปรับแสง เอาไปปรับแสงให้โดนแสงบ้าง อยู่ในร่มบ้าง แล้วก็ดูว่าเออมันเหี่ยวไหม ถ้ามันไม่เหี่ยวมั่นใจว่ามันไม่เหี่ยวก็ลงกระถางเลย เพราะว่ากล้วยแดงอินโดนี่ ถ้าเกิดระบบรากมันไม่เดินนี่ เวลาเราส่งให้ลูกค้าอยู่กับเรานี่สดชื่นก็จริง แต่ถึงลูกค้าเหี่ยวลงทันที
อืม
อันนั้นก็ต้องเอากลับมาแก้ใหม่ แต่ว่ากล้วยทุกต้นที่เนี่ยหนูก็คือดูแลหลังการขายทุกต้นหมด
อืม
ถ้าไม่มั่นใจว่ารอดชัวร์ก็คือไม่ส่ง
ครับท่านผู้ชมครับก็นี่ครับการันตีโดยเจ้าของ ไร่ เขยหลาหมื่นแก้วนะครับ ว่าดูแลทุกต้นหลังการขายนะครับไม่มีปัญหาครับ
ดูแลทุกต้น หนูดูแลถึงขั้นตอนการแยกหน่อแล้วก็ชำ
ให้คำปรึกษาโทรมาก็ได้ใช่ไหมฮะ
โทรมาก็ได้ถ้าถ้าไม่สะดวกรับก็พิมพ์ข้อความฝากไว้เดี๋ยวหนูก็โทรกลับ
อืม ครับ
คือใครเอาไปจากหนูไม่ต้องห่วงค่ะ รอดแน่นอน
ครับ
บางต้นน่าสงสารก็เค็มค่ะ เขาทำตายก็เค็มไป
โอ้คือรับผิดชอบตลอดการดูแลจนกว่าจะฟื้นตัว
รับผิดชอบตลอด ค่ะ อันนี้ก็หลอดใหม่เริ่มมาแล้วนี่
ครับครับ
อันนี้เพิ่งอบได้สองวันค่ะ หนูเพิ่งแยก หลอดใหม่มาแล้วนี่ คือซื้อกับเราไม่ต้องห่วงค่ะ ดูแลหลังการขายทุกขั้นตอนจนถึงการแยก แยกชำแบบนี้แหละค่ะ
ช่องทางการจำหน่ายครับ ให้ให้
ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
อนุญาตอะไรมีเบอร์หรือว่ามี Facebook
เฟซบุ๊กก็ไล่อีหลาเสาวภาหมื่นแก้วค่ะ
อะไร อ่าไร่อีลาสภาหมื่นแก้วนะครับ
เสาวภาหมื่นแก้ว
พิมพ์เข้าไปนะครับใน
ค่ะ
Facebook ก็จะเข้าไปพบกับเรื่องราวของกล้วยด่างสายพันธุ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะที่ผมเห็นตรงนี้มีฟลอริดา มีแดงอินโด มีตาลีด่างใช่ไหมครับ แล้วก็มีว้าด่าง
เอเอ
นะหลายๆ
งาช้างด่าง
พันธุ์งาช้างด่างนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดงกล้วย ไปดูดงกล้วยที่รวบรวมทั้งกล้วยไทยแล้วก็กล้วยต่างประเทศอยู่ข้างบน
ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการบ่มกล้วยในกรณีที่
ค่ะ แยก
มันไม่แตกยอดหรือแตกยอดไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับใช่ไหมฮะ
แยกมาชำ ไม่ไม่ค่ะ อันนี้คือเป็น เป็นสูตรของแดงอินโดโดยเริ่มต้นเลยแต่อันนั้นแก้อาการ
โดยเฉพาะเลยอ๋อ
แต่อันนี้คือเริ่มต้นของแดงอินโดต้องแบบนี้ แต่กล้วยสายพันธุ์อื่นไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นี่เป็นจุด
สำหรับสูตรหนูนะ แต่ว่าสูตรที่อื่นก็ไม่รู้
อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะเลยนะ
อันนี้เทคนิคเฉพาะค่ะ ถ้าเป็นแดงอินโดหนูต้องทำแบบนี้ก่อน
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ไม่ปิดนะฮะ ไม่ปิดไม่บังเลยนะครับให้ความรู้นะฮะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ลองไปทำปฏิบัติตามดู ถ้าสงสัยข้อมูลใดก็เข้ามาได้ที่ Facebook นะครับเข้ามาทักถามได้นะครับ
ทักมาถามก็ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่
ค่ะ ค่ะ ข้างบนค่ะเป็นเป็นดงกล้วย
ข้างบนนะครับ ซึ่งเป็น ที่เก็บนะครับ เก็บเป็นสต็อกเลยนะฮะ สต็อกสินค้าเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งของไทยและของต่างประเทศอยู่ที่นั่นนะครับ ครับสักครู่ครับ